พระนางจ้าวจีพิษรักเสน่หา เดิมทีพระนางจ้าวจีเป็นคนรักของหลี่ปู้เหวย แต่หลี่ปู้เหวยยกนางให้กับองค์ชายอี้เหริน หลี่ปู้เหวยนี้อดีตเป็นพ่อค้าแคว้นเว่ยผันตัวมารับใช้เพื่อช่วยเหลือฉินจวงเซียงอ๋อง ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเพียงองค์ชายปลายแถวธรรมดาที่ถูกนำไปเป็นองค์ประกันที่แคว้นจ้าว จนกระทั่งได้กลับคืนบ้านเกิดเมืองนอน ได้เป็นเจ้าแห่งแคว้นฉินส่วนหลี่ปู้เหวยก็ได้รับตอบแทนความดีความชอบ เป็นอัครเสนาบดีของแคว้นฉินเมื่อฉินจวงเซียงอ๋องได้ขึ้นครองบัลลังก์แห่งแคว้นฉิน ในปีต่อมาพระนางจ้าวจีได้ประสูติพระโอรสที่มีพระนามว่า อีงอเจิ้ง ฉินซีฮ่องเต้ เมื่อฉินจวงเซียงอ๋องทรงสวรรคตในปี 247 ก่อนคริสตกาลซือหม่าเชียนได้กล่าวอ้างว่าพระนางยังคงมีความสัมพันธ์กับหลี่ปู้เหวยอยู่ แต่เกิดความกลัวที่จะถูกเปิดเผย หลี่ปู้เหวยจึงส่งชายผู้หนึ่งที่ชื่อว่า เล่าไอ่ไปปลอมตัวเป็นขันทีเพื่อมาเป็นชู้รักของพระนางแทนตน ทั้งคู่ต่างได้ให้กำเนิดบุตรนอกสมรสสองคน นับแต่นั้นมาเล่าไอ่กลายเป็นคนโปรดของพระนางจ้าวจี เขาจึงค่อยๆสั่งสมอำนาจบารมีมากขึ้น ถึงปี 238 ก่อนคริสตกาลฉินซีฮ่องเต้บรรลุนิติภาวะเล่าไอ่คิดก่อการกบฏยึดเมืองเสียนหยาง ด้านฉินซีฮ่องเต้ก็รีบส่งกองทัพยึดเมืองเสียนหยางคืน ทัพของเล่าไอ่พ่ายแพ้เล่าไอ่หนีตายแต่ถูกตามจับกลับมารับโทษประหาร คนที่เข้าร่วมกับเล่าไอ่ถูกกำจัดจนสิ้นซาก แม้แต่ลูกสองคนของเล่าไอ่ที่เกิดกับพระนางจ้าวจีก็ถูกประหารด้วย พระนางจ้าวจีก็ถูกลงโทษให้กักตัวอยู่ที่เมืองยงเฉิงจนสิ้นพระชนม์ในอีก 10 ปีต่อมาหลี่ปู้เหวยถูกปลดจากตำแหน่งอัครเสนาบดีแล้วสั่งเนรเทศให้ไปยังแคว้นสู่ ในระหว่างทางหลี่ปู้เหวยถูกบังคับให้กินยาตาย